ในโลกที่ทุกอย่างเนี่ยหมุนไปอย่างรวดเร็ว งานที่สร้างจากมือเนี่ยยังคงเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่เติมพลังให้แก่นักสร้างสรรค์ เรื่องราวการเปลี่ยนแปลงจากเศษกระป๋องที่ไร้ประโยชน์สู่ผลงานที่เปลี่ยนไปด้วยความหมาย นี่คือการเดินทางของอามาดาแบรนด์งานคราฟต์ที่จุดประกายจากสิ่งเล็กๆ เปลี่ยนสิ่งที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ ตอนที่แล้วนะคะเปิร์เนี่ยได้พาทุกคนไปดูภาพรวมของงานคราฟต์ของเมืองไทยว่าตอนนี้มาแรงแค่ไหน และก็รวมไปถึงค่ะได้คุยกับคณะกรรมการนะคะ ถึงที่มาและก็วิสัยทัศน์ด้วยนะคะของงาน SACIT Craft Collection สองพันยี่สิบห้า แต่ อี พี นี้นะคะแพรจะพาทุกคนเนี่ยไปลงลึกยิ่งกว่าค่ะ เพราะเราจะไปดูกระบวนการการทำงานคราฟต์ตั้งแต่ต้นทาง จนกลายมาเป็น product นะคะว่าเขาทำกันยังไงบ้าง และก็รวมไปถึงเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งแบรนด์ค่ะ ที่ตอนนี้กำลังถูกพูดถึงกันอย่างมาก เพราะว่าเขาได้เปลี่ยนขยะนะคะให้กลายมาเป็น product ที่ support ทั้งเรื่องของชุมชน และก็สิ่งแวดล้อมด้วย และนี่คือแบรนด์อามาดาค่ะ และตอนนี้นะคะแพรก็อยู่กับพี่วี
อือฮึ
founder ของแบรนด์อามาดาละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจ้ะอือฮึ
พี่วีคะเราเนี่ยได้รู้ที่มาแล้วเห็นตัวกระเป๋า
ค่ะอือฮึขอบคุณค่ะ
น่ารักมาก ก็เลยอยากรู้เลยค่ะว่าที่มาที่ไปของการนำเรื่องของชิ้นส่วนที่หลายคนอาจจะไม่ได้เห็นค่า และเรียกมันว่าเป็นขยะเนี่ยให้กลายมาเป็น product งานคราฟต์แบบนี้ที่มามันคืออะไรอะคะ
อืม เริ่มต้นเลยอ่ะพี่วิทำงานเกี่ยวกับเครื่องประดับมาทำเครื่องเงินที่ถนนข้าวสารมาประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วอะค่ะแล้วตอนนี้วันหนึ่งมีออเดอร์งานลูกปัดแล้วก็งานเชือกถักจากต่างประเทศเนาะก็จำนวนเยอะอยู่พี่วิก็เลยมองหาช่างช่วยผลิตสักสี่ห้าคนหน่อยภาพวันนั้นคือทุกคนมารอพี่อะมาปูเสื่อมานั่งรอกันอะเกือบยี่สิบคน
อืม
ซึ่งเขาพิการบางคนก็เป็นมะเร็งพี่วิก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราสามารถ สร้างงานสร้างอาชีพได้เออเราน่าจะแบบพลิกตัวเองมาทำงานคราฟต์เพราะยังมีคนที่แบบเขามีฝีมือทำงานได้กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ แล้วจากงานลูกปัดกับเชือกถักอะค่ะมันกลายเป็นฝากระป๋องได้ยังไงอะคะ
พี่วิรู้สึกว่าขยะที่ทุกคนมองข้ามอะค่ะถ้าเราสร้างผลิตภัณฑ์ได้ให้เกิดความสวยงามทันสมัยเนี่ยขยะมันน่าจะทำให้เกิดมูลค่าแล้วสร้างอาชีพที่ยั่งยืนได้อะค่ะ
ที่พี่วีเล่าให้ฟังวันแรกอะที่ทุกคนมารวมตัวกันวันนั้นคือวันที่ทุกคนยังไม่รู้จักคำว่างานหัตถกรรมเลยแล้วเราทำยังไงอะคะ
อือฮึ พี่ก็สอนทุกขั้นตอนในการทำงานพี่สอนตั้งแต่วัดแบบนี้นะทำแบบนี้นะอะไรเงี้ยทุกๆขั้นตอน
และเขาได้อะไรจากการที่มาร่วมเรียนรู้ไปกับเราล่ะคะ
เริ่มต้นเลยอ่ะพี่มองว่าทุกคนมองเรื่องรายได้
ค่ะ
ใช่ไหมมาทำงานเพราะอยากมีรายได้อยู่แล้วแต่พอหลังจากนั้นอ่ะคนที่อยู่กับพี่นานๆนะเขาไม่ได้มองเรื่องรายได้เป็นหลักแล้วไงเขาได้มีสมาธิได้อยู่กับตัวเอง
ตอนนี้เริ่มเห็นแล้วค่ะว่าความฝันของพี่วิเนี่ยเป็นรูปเป็นร่าง
อือฮึ
ก็เลยอยากรู้ว่าจุดตั้งต้นมาแล้ว
อือฮึ
แล้วมันมีความท้าทายอะไรบ้างไหมคะ
ตอนนี้มันคือวัสดุใหม่
ไม่
พี่ก็เลยมองว่าใครถนัดอะไร พี่ก็จะให้เขาทำอันนั้น ให้เขาทำชิ้นนี้ คนนี้ทำชิ้นนี้
ค่ะ
คือแยกส่วนกันทำงาน มันท้าทายตรงที่ว่าเราจะให้ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นจะมาประกอบร่างกันได้ยังไง ให้มันสวยงามและมันลบภาพความเป็นขยะ อันนี้คือคือสิ่งที่มันท้าทายกับพี่มาก พอเราทำแล้วเราคำนวณระยะเวลาในแต่ละใบที่เราทำอ่ะ เออ มันใช้เวลานานนะ ตรงนี้มันเป็นต้นทุนหมดเลย มันเลยทำให้ราคาสูง
อืม
เพราะว่าระยะเวลาในการทำงานค่อนข้างนาน
อืมแต่นี้เนี่ยเหมือนเป็นการตอบคำถามที่หลายคนตั้งข้อสงสัยไว้เลยว่าทำไมการที่เราใช้วัตถุดิบที่มาจากขยะหรือของไร้ค่าเนี่ยมันกลายมาเป็นกระเป๋าที่มีราคาสูง
อือฮึ
วันนี้ได้เห็นถึงต้นทุนต่างๆที่มันถูกบวกรวมไว้เลยทำให้อยากรู้เลยว่าแล้วกระบวนการการลงมือทำในแต่ละขั้นตอนเป็นยังไงบ้างพี่วีพาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
อือฮึ อือฮึ ได้ค่ะ ยินดีมากเลยค่ะ
ไปค่ะอันนี้คือบรรยากาศในห้องทำงานพี่วิเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ที่ทำงานที่นี่จะเป็นที่ประกอบงานต่างๆนะคะ ปกติจะเอางานเหล่านี้ไปให้กลุ่มทีมงานชุมชนแม่บ้านที่อยู่ด้านนอกอะค่ะ
อ่าฮะ
ช่วยช่วยทำงานมาแบบประมาณนี้อือฮึแล้วพี่เวียก็จะมาประกอบในบ้าน
อ๋อ
ที่นี่จะเป็นส่วนที่เราประกอบงานให้เสร็จสมบูรณ์นะคะอือฮึ
อยากเห็นขั้นตอนโดยปกติเนี่ยกว่าจะออกมาเป็นกระเป๋าหนึ่งใบมันต้องทำขั้นตอนยังไงบ้างอะคะ
อ่าฮะ ก่อนอื่นฝากระป๋องเราต้องเอามาทำความสะอาดมาตัดลับคม
ค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็แยกสี
ค่ะ
แยกชนิด
มันมีสีด้วยเหรอพี่วิ
อือฮึ ใช่ก็กระป๋องนี่เนาะมันหลายยี่ห้อเนาะเราก็ต้องมาแยกเพราะเราเราให้อ่าชุมชนเขารวบรวมมา
อ่ะเห็นกระบวนการตั้งต้นมาแล้วแต่ว่าสงสัยการออกมาแล้วมันกลายเป็นดอกไม้แบบเนี้ยหรือแพทเทิร์นต่างๆอะ
อือฮึ อือฮึ อย่างนี้คือเดิมทีอะทีมเขาชำนาญเรื่องมาคาเม่เนาะสไตล์เออคือพี่อะทำงานหัตถกรรมหลากหลายก็คือมันจะมีทั้งอ่าใช่ใช่
มาคาเม่คือ อ่านี่ไงก็คืองานถัก
งานถักมันถักทั้งมีมาคาเม่มีโครเชต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยอันเนี้ยคือตัวเนี้ยเป็นการถักมาคาเม่
อ๋อลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ที่เป็นกระเป๋าได้อือฮึ ค่ะใช่มาคาเม่อือฮึ
มันก็คือเหมือนแบบที่เราถักมาแล้วเห็นว่ามันเป็นแบบเชือกถักยาวๆ
ใช่ใช่ อือฮึ
แต่เนี่ยคุณเขาดีไซน์มาเหมือนจะเป็นเชือกถักเนาะแล้วใส่เออเขาเรียกอะไรฝาเข้าไปเนาะแต่จริงๆแล้วมันคือกระเป๋าจ้า
อือฮึ ฝาแถบอลูมิเนียมใช่ ใช่อือฮึ
กระเป๋าจ้า
นี่ไงมาจากนี้อือฮึ
และ สีเข้ากับน้องอยู่นะ
อืมวันนี้เข้าเลยใช่
วันนี้เข้าอยู่นะอย่างนี้มันอยู่ที่ไอเดียเลยเนาะเราจะแบบใช้ไอเดียอะไรที่จะทำให้วัสดุต่างๆเนี่ยมันกลายร่างออกมาเป็นแบบที่เราอยากให้มันเป็น
อือฮึ อือฮึ พี่มองในรูปแบบของธรรมชาติรอบตัวนี่แหละไม่ต้องคิดอะไรเยอะในการดีไซน์เนาะ
อืม ค่ะ
ก็คิดแหละว่าเออฝาแท็บมันจะเป็นฝาเดียวอย่างนี้เนาะพี่ว่าเออผู้หญิงหวานๆเราควรมีดอกไม้อะไรอย่างนี้เนาะเออพี่ก็ทำไงดีทำดอกไม้ใช่ใช่
อ่า อ่า แต่ตอนเนี้ยเราได้หลายดอกแล้ว
แล้วพอไล่ดอกเออ
แล้วยังไงคะเราจะมาประกอบร่างยังไงดี
นี่ไง เดี๋ยวเราจะประกอบร่างเป็นเป็นกระเป๋าเนาะแล้วต่อไปเป็นเส้นเส้นแบบนี้คือวิธีการตัวนี้พี่ใช้ห่วงในการประกอบ
อืม ค่ะ ตอนนี้เราได้มาเรียบร้อยแล้วกระเป๋างานคราฟต์ของเราแล้วกระบวนการต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กัน
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ก็คือเรื่องของการทำการตลาดทำยังไงอะคะที่ทำให้คนรู้จัก
ค่ะ
product ของเราอะคะพี่วิ
อืม คุยกับทีมว่า เฮ้ย งานตัวนี้บางทีเราก็ เอ๊ะ มันเป็นขยะเนาะ อะไรอย่างเงี้ย แต่เราจะสร้างมูลค่ามันได้ยังไง พี่บอกว่า อะ ลอง เรา เราลองประกวดกันดีกว่า ปรากฏว่าได้รางวัล อ่า ครีเอทิฟมา หนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
รางวัล
อา
แล้วทีนี้ปรากฏว่า อืม เราก็เลยแบบ เฮ้ย มีความเป็นไปได้แล้ว คนไทยชอบ
อืม อืม
แล้วหลังจากนั้นพี่ก็เลยลองอีกทีว่า อืม ออกบูธซิว่ามันเป็นไปได้ไหม
ค่ะ อืม
คือมันมีความดีใจมาก คือลูกค้าคนไทยที่เขาเห็นคุณค่าด้านเนี้ย
ค่ะ
เขาซื้อพี่แบบไม่ต่อ
เหรอ
เออ
ก็คือมีคน support
คนชอบ หลังจากนั้นก็มันจะมีโครงการที่ส่งเสริมด้านให้งานหัตถกรรมออกไปขายในที่ต่างๆ
ค่ะ
อะไรเงี้ยค่ะ พี่ก็ทดลอง ก็ได้ลองออกตลาด ปรากฏว่า เออ ลูกค้าตอบรับดี อืม ตอบรับดี
อืม
แล้วลูกค้าก็มาแนะนำช่วยว่า เอ้ย ทำแบบเล็กๆหน่อยสิ ทำอย่างนั้น ทำอย่างนี้ เหมือนกับเราก็ได้ไอเดียขึ้นมาอีกไงว่าความต้องการของลูกค้าเป็นประมาณไหนด้วยอะค่ะอือฮึ
ซึ่งอันเนี้ยในกระบวนการการทำการตลาดหรือ marketing อะพี่ทำหมดเลยอะพี่ทำทั้งเรื่องของการส่งประกวดเพื่อการันตีตัว product
ค่ะ
หลังจากนั้นออกสู่ตลาดเพื่อเจอกับ
อือฮึกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนใช่อือฮึ
เอ่อกลุ่มเป้าหมายของเรา ที่สำคัญพี่ทำ อาร์ แอนด์ ดี Testing กับลูกค้าด้วย
อ๋อเขาเรียกแบบนั้นใช่ไหม <chuckles> โอเคอือฮึ
เออ นี่ครบทุกกระบวนการการทำ marketing เลยนะแล้ว
ค่ะ
เรายังได้รู้เลยว่ากลุ่มกลุ่ม target หรือว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใครแล้วเขาอะ
อือฮึ
ชื่นชอบแบบไหนรวมไปถึงเรื่องของการตั้งราคาด้วยเรียกได้ว่าเห็นกระบวนการเกือบครบทุกขั้นตอนแล้วก็เลยอยากรู้เลยค่ะว่าแล้วทิศทางหลังจากเนี้ยค่ะ
ค่ะ อือฮึ
พี่วิมองไว้ยังไงบ้างกับแบรนด์
แบรนด์ Avada เนี่ย ตั้งใจที่จะทำงานเกี่ยวกับเรื่อง อ่า ดูแลโลกร่วมกันเนาะเออ
ค่ะ
พี่ก็อยากจะต่อยอดในเรื่อง Avada คือศูนย์รวมแห่งการที่นำพลาสติก นำเสื้อผ้า หรือนำวัสดุที่ใช้แล้วอะ เอามาต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้ได้หลากหลาย
ค่ะ
ความฝันจริงๆของพี่เลยตอนหลังจากเนี้ย พี่ก็อยากถ่ายทอด อยากส่งต่อทุกคนที่เขาอยากทำ เห็นคุณค่ามันแล้วว่างานคราฟต์มันมีประโยชน์อะไรบ้างไง งานคราฟต์คือความยั่งยืน คราฟต์มันต้องยั่งยืนต่อไปสิ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ได้มาทำความรู้จักแบรนด์ Armada นะคะไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามของ product แต่เราได้มาสัมผัสถึงแก่นแท้ของแบรนด์นะคะ
อือฮึ
ที่มาที่ไปว่าทำไม product ถึงสามารถสร้างคุณค่านะคะไม่ใช่แค่ตัวตนของเขาแต่ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของชุมชนและก็สิ่งแวดล้อมด้วยวันนี้ต้องขอบคุณพี่วีมากเลยนะคะที่มา
อือฮึ ขอบคุณค่ะ อือฮึ
พูดคุยแล้วก็เล่าเรื่องราวให้พวกเราฟังค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อือฮึ
อามาด้าไม่เป็นเพียงแค่แบรนด์ที่สร้างสรรค์กระเป๋าจากฝากระป๋องเท่านั้น แต่มันเป็นเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงสิ่งของที่ถูกมองข้าม ให้กลายมาเป็นสิ่งที่ผู้คนหันกลับมามองอีกครั้ง เป็นพลังของงานศิลปะหัตถกรรมไทยที่สามารถออกแบบอนาคตใหม่ให้คนทำงาน และโลกที่เราอยู่ ผลงานชิ้นนี้ช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจถึงนิยามและเป้าประสงค์ทางความยั่งยืน หรือ ConsciousCraft ของ SACIT Craft Collection สองพันยี่สิบห้า ให้ชัดเจนขึ้น ว่าไม่ใช่แค่เรื่องของวัสดุ การลดขยะหรือ Upcycle ใดๆ แต่มันหมายรวมถึงความยั่งยืนของสังคมและวิถีชีวิตของคนไทยด้วย และนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวนะคะ ความภาคภูมิใจที่เราอยากนำเสนอนะคะ ผ่านโครงการของ SACIT Craft Collection สองพันยี่สิบห้า ค่ะ แต่ อี พี หน้า แพรจะพาทุกคนนะคะ ไปดูอีกหนึ่งกลุ่มงานค่ะ นั่นคือ TrendyCraft แต่จะเป็นแบรนด์ไหนและเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์อะไรก็ต้องติดตามกันให้ได้นะคะ วันนี้แพรไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ